คมและ ZELFUR ครับพี่อู๋ของเราฮะ โอ้โห ความหวัง
สักหนึ่งคิวนะฮะ
ผมให้สองเลย
สองคิวฮะ
สองคิวสองคิว
เอาแล้วจะเป็นงูฉกทางด้านของเมจิกอีสปอร์ตหรือเปล่าเรียนคิวอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ
เออแล้วดูฮะดูพี่อู๋ไหมสักหนึ่งไหมพี่ แล้วดู เอ็ม เอส ซี ดันเข้ามาตรงกลาง คือยึดตำแหน่งตรงกลางเยอะมากๆนะ เอ็ม เอส ซี ครับ
ดูฮะ ต่างคนต่างนิ่งนะผมบอกเลย มีโอกาสที่จะฉกทางด้านของอีอารีนาด้วยนะ
ใช่
เพราะมูดครับพี่อู๋
คิดเล่นๆเราลองจินตนาการหัวเล่นๆสมมติว่า E Arena เนี่ยไป trade มาสองคน เอ็ม เอส ซี แล้วแล้วล่วงหมดเลยแล้วเหลือพี่อู๋คนเดียวนะ
one on one <laughs> ถ้าเหลือ one on one นี่โอ้โห
อันนี้ไง
โอ้สกีครับตรงนี้
ตำแหน่งอยู่ไม่นานนะทำงานอยู่ตลอดไปแล้วตรงนี้ปาล้อ
ไปแล้วครับ
ไปช่วยม่อนนะ
ใช่ครับไปช่วย
ไปแล้วฮะหนึ่งคน
ไม่ทันไม่ทันน้องที่เกมโยชิบุรีไป
ครับ
แล้วพี่อู๋เข้ามาลงในโกดังครับ ZELFUR เข้ามาลงในกมังกี้คิงโดนกดมาเหมือนกันจากด้านบนไฮกราวครับลูกศิษย์เป็นอีรีนาฟารอส
ไปดูความมั่นใจนะฮะ ZELFUR เอาละครับนอส ZELFUR รอเป้าอยู่ครับ แล้ววงจะบีบบีบลงขวาล่างมาตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเมจิก เอ็ม ไอ ที เอช พยายับบุรีรัมย์ครับ ก็รู้ถึงฟูเซนนะเรียบร้อย ZELFUR น็อกนอสแล้วซ้ำนอสไปด้วยครับเป็นไงฮะตรงนี้
ทำไมล่ะทำไมล่ะระบักหนึ่งเดินมาลูดมาจุดจัสเมนโดนน็อกไปพี่อู ZELFUR แบกแล้วผมบอกเลยตอนนี้ฮะแล้วดูบักหนึ่งบักหนึ่ง ZELFUR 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 เห็น ZELFUR เจ็บ
โอ้
มา
เลย
เฮ้ยแล้วพี่อู๋ ZELFUR นี่ไงไปน็อกใส่ก๊อตแมวได้
โลด้วยนะโลด้วยนะโลจัดด้วยนะโลโลแล้วไม่ปั๊มด้วยนะผมโลแล้วไม่ปั๊มด้วยเป็นไง
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิไอ้แมวตามแม่เลยพี่อู
เนี่ยเป้าซ้อมเป้าซ้อมเป้าซ้อม
มาดิ เว้ยไอ้แมวซ่าหรอแมวซ่าหรอ พี่อู๋ปากดีด้วยดิพี่อู๋คอนเซปต์อ่ะมีหน่อยไม่เก่งแต่ปากดีพี่
ไอ้เหี้ยเบนบอกให้กูปากดีแต่กูไม่กล้าดิเหี้ย
ครูเซียไปน้องใส่จิกเต้ครับแล้วดูฮะว่าจะปิดคิวได้หรือเปล่าสำหรับ ZELFUR แล้วปิดคิวได้นี่ไงล่ะฮะ
โอ้เอาคืนมาได้ครับสำหรับ Purple Mood นะครับ โอ้โหเก็บบุรีรัมย์ไปหนึ่งนะแต่ว่า
ลูกพี่ผมสั่งว่าไงแป๊บนึง ฟังเสียงม่อน ฟังเสียงโยชิฟังเสียงโยชิ
ก็ดีอ่ะ
นี่นี่
ก็เฮ้ย
เกมอะไรปะ
ได้ยินไหมให้พี่อู๋นำคัน
เราแตกเยอะนะเนี่ย
แต่พี่จะไปเอาคันนี้
พี่อู๋พี่อู๋เอา buggy ไปได้ป่ะพี่อู๋พี่อู๋ buggy คันนี้ไป
นี่พี่เบนซ์บอกไม่ได้ให้พี่อู๋เอา buggy ไปเอารถที่เสี่ยงกว่าเดิมอีกคันนี้ไม่ให้ คันนี้ดีกว่ากูรู้กูรู้ว่าคันนี้ safe กว่าไม่ให้
อย่าอย่าอย่าโดดลงรถนะเคมาอย่างเดียวนะเคปะ
ห้ามโดดลงรถ
ไปพี่อู๋พี่อู๋ไปเลยพี่อู๋ไปเลยพี่อู๋ไปพี่อู๋ขับไปขับ
ดูดิดูดิกูนำหน้าเลย กูใจ กูใจนี่พักพวกกูตามมาเต็ม
พี่อู๋ก่อนกูชุบให้กูชุบให้กูชุบให้พี่อู๋คามา คามาผมพี่อู๋
โอเค
คาไปคาไปพี่อู๋
ใจเกินร้อยเอ็ดโด ตำแหน่งกูแม่งเท่ว่ะสัตว์ชอบอ่ะ <laughs> ตำแหน่งกูเท่ว่ะ พี่ผมยังติดตลกกับมันเลยนะว่าไอ้เหี้ยตำแหน่งในการเล่นเมื่อกี้กูแม่งเท่จัด
ครับไปน้องใส่จัดโมเมนต์แล้วตอนนี้โดนชาร์จกระโดดลงมาเอาแล้วฮะอาริเต็ดโอ้โหปิดคิวจัดโมเมนต์มาแล้วเหลือ ZELFUR คนเดียวแล้วจะได้หรือเปล่าครับเมื่อกี้น่าจะตกใจครับแล้ว ZELFUR ZELFUR เรียบร้อยโดนอาริเต็ดน็อกไปตรงนี้
A few moments later
อยู่เลือดเหลืออยู่ติ่งนึงแต่ว่าไหลรอดไปได้อะคันที่สองมาถึงโยชิบุรีดิฟสวยๆผ่านไปแล้วเดี๋ยวมาดูคนสุดท้าย
โอ้นึกว่าอยู่ไทยแลนด์เซอร์กิตไทยแลนด์เซอร์กิต drift มาโอ้โห drift มาดึงเบรกมือ ZELFUR โดนเกี่ยวคอบอกไม่ต้องห่วงฉันไปกันต่อน้องๆตรงนี้
เอาละครับพี่อูอยู่ไหนพี่อูพี่อูต้องมาแล้วจังหวะนี้ เอาละครับทอฟฟี่โดนแฟดเต็มๆโดนยิงเคาะมาโอ้โหอยู่ใน smoke อยู่ครับตอนนี้ นี่ไงโห regroup สามครับแต่ว่ามี Just Moment ครับฉีกมุมออกไปพยายามจะยิงมาจากทางด้านขวาแล้วระเบิดมาครับของ Just Moment ลงไหม
ได้ไหมเอา ทะลุมาเหมือนกันแล้วต้องให้ตัวเปิดทำงานใช่ไหมเพื่อน ZELFUR บอกว่าเดี๋ยวอูเอง อูไหม เผาไปก่อน
เริ่มใจสั่นเหมือนกันครับจังหวะนี้พี่อู๋ครับ เอาละครับจังหวะจะปิดแชมป์มาดูสไตล์จีไปเปิดน็อกซอฟฟี่ได้สไตล์จีซ้ำออกไปแล้วอยู่ไหม
เหมาะสมโอ้
โห นะฮะ เป็นสไตล์จีครับปิดงานไป Purple Moon ครับเกมนี้
หน้าพี่เบนซ์เหมือนยังงงๆอยู่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも
นี่ไงโอ้โหได้เฉิดเฉิดฉายไปทีนึง
ผมชอบท่าเขามากนะ ดิกแว่นมาหนึ่งทีฮะและนี่ครับ Purple Moon Esport ครับ ถ้าว่ากันด้วยตามตารางของเงินรางวัลนะ Purple Moon คืออยู่อันดับสี่ของตารางนะครับ